มีคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีชายหลายคนบุกเข้าไปจับหญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในร้านค้าอยู่ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเรื่องนี้ประธานหอการค้ายอมรับว่าเกิดขึ้นจริงนะครับแม้ไม่แน่ชัดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่แต่ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของกลุ่มคนจีนที่เข้าไปทำธุรกิจในพื้นที่ครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับที่บันทึกภาพเหตุการณ์การบุกเข้าไปจับหญิงคนหนึ่งภายในร้านค้าแห่งหนึ่งของจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาภายหลังมีข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุต้องการเรียกค่าไถ่เป็นเงิน สองถึงสาม ล้านบาทแต่ว่าหญิงสาวในภาพเนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านจึงถูกปล่อยตัวออกมา แหล่งข่าวในจังหวัดท่าขี้เหล็กให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เมียนมาได้เร่งติดตามผู้ก่อเหตุซึ่งก็คาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจับชายเรียกค่าไถ่ไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุก็คาดบอกว่าเกิดได้หลายกรณีครับเช่นเป็นการปล้นทรัพย์จากคนรวยทวงหนี้การพนันที่ติดค้างโดยผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนจีนที่รวมตัวกันเป็นขบวนการหรือว่าประกอบธุรกิจสีเทาในพื้นที่เพราะมีการสื่อสารกันด้วยภาษาจีน นางสาวผกายมาศเวียนราประธานหอการค้าแม่สายจังหวัดเชียงรายบอกว่าเหตุการณ์คนจีนก่อเหตุอาชญากรรมในจังหวัดท่าขี้เหล็กเกิดขึ้นจริงครับซึ่งปัจจุบันมีกลุ่มทุนจีนจำนวนมากมาดำเนินการธุรกิจต่างๆในท่าขี้เหล็กทั้งโรงแรมและก็สถานบริการต่างๆส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่แน่ชัดว่าเป็นการกระทำเพื่อจุดประสงค์ใดซึ่งทางการท้องถิ่นเมียนมากำลังเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ก็เชื่อว่าจะไม่กระทบต่อการค้าหรือว่าการลงทุนบริเวณชายแดน ประชาชนทั้งสองประเทศยังสามารถดำเนินวิถีชีวิตได้ตามปกติและแม้จะเกิดขึ้นนอกประเทศแต่ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยก็อยู่ระหว่างการติดตามสถานการณ์และก็เฝ้าระวังเพื่อไม่ให้กระทบต่อประเทศไทยด้วยครับ